ครับ สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai.blogspot.com นะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นกองข้าวโพดนะครับ เป็นจุดแวะรถกลางทางนะครับ ป้ายนี้เฝอบอกคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับก็คือข้าวโพดต้มนะครับ วันนี้มาเรียนภาษาเวียดนามคำว่าข้าวโพดต้มนะฮะเรียกว่าอะไร đặc sản แปลว่าพิเศษนะครับ ngo luoc นะฮะ ngô นี่ก็คือข้าวโพดนะครับ luoc นี่ก็คือต้มนะครับ น่าสนใจว่าคำเนี้ยกับภาษาไทยเนี่ยมันเหมือนกันตรงที่ว่าภาษาไทยเราใช้คำว่าลวกนะฮะ ภาษาเวียดเขาเรียกว่า luoc นะฮะ แล้ว ngo luoc ก็คือข้าวโพดต้มนะครับ đặc sản ngo luoc ครับ นี่ครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดผมซื้อมา năm nghìn ก็คือ 5,000 5,000 เนี่ยครับข้าวโพด แล้วก็ดงข้าวโพดตรงนี้ ของเวียดนามเนี่ยเวลาทั้งย่างหรือของต้มเนี่ยเขาจะโชว์ฝักแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ก็คือฝักมาเขียวๆเนี่ยครับเขาจะต้องโชว์ถือว่าเป็นทีเด็ดของร้านเขาว่าข้าวโพดแท้ๆครับ ครับพบกันใหม่ครับกับบล็อก feelthai.blogspot.com ครับ